ตอนนี้เรากำลังลงจากรถนะไปซื้อ ของฝากนะพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำแข็ง โอ้ปลาไหลอยู่วันนี้ เดี๋ยวเอาน้ำปล้นน้ำแข็งกับปลาไหลก่อน เดี๋ยวไป เอาน้ำแข็งกับปลาไหลเอาใส่กุ้งนะพี่น้องเอ้ย ไปปล้นน้ำแข็งก่อน ทุกท่าน นะปล้นน้ำแข็งนะ
โอ้ถึงเรื่อย
เขาบอกว่าเฮ็ดงานนำพระเจ้าปากกา
เราถึงเรื่อยนั่นปล้นน้ำแข็งเอา
น้อมหัน เขาจะ เอาน้ำนอมหันบ่อยู่
อะไรมันที่ออกไหนมันต้องอีกออกกันนายอีทำได้กับผัวนะ
เออมึงเอาไปก้อนไปเลยมาเอาไปก้อนไปแท็กซี่
พอโจอกีเพื่อนละ
เอออีกจังหน่อยอีกจังหน่อย
นั่นนี่นะก้อนไงนี่นะก้อน
เออ
ลาฮีโปกลาฮีลา โปกกันนะสู้มละ
เอะไร
เอาสู้มาดิ้งไอ้สู้มคืออีกทีเอียดึงก้อนยี
อืม
มันเกิดก้อนอัน
มีอะไรจะฝากหรือเปล่า
มีกูระยะนี้กูจนกู
โอ้
จ้างมึงลงทุนหน่อยสิ กูไปหาเขาหลายใบ
ได้ บอกคนมาซื้อแตง
ยายมาซื้อแตงถุงจะบาทนะ
เจ้า
ถุงละซาว
เดี๋ยวเป็นอะไร60เนาะ10 บาท
ใจพระนะกันไหน
เดี๋ยวจ่ายให้เอา100ไป เอา
โอ้โหจ้า
100 ไปเอาให้ได้100เออ
เอาฟองไหนให้เลือก
เอาไปกองใดก็
กองแดงก็เอาโลด
เอาอันงามๆเนี่ย
ในที่มันกุ้งเยอะ ถุงละ20 3 ถุง 50เนาะ
ถุงละเชียวบาท
เฮ็ดบ้านเฮานะ
เหรอ
เห็ดบ้านเฮาบ่นี่บ่
เออ
อืม
เพราะว่าจะค่อยไปหา
ก็เจ้าเนี่ยยาย
เออเอ็นมาทุ่งนะ
เจน
3 ถุง 50
เอา3ถุงนั่นแหละไป
เอ็ดไปทุ่งเนี่ยนะเอ้า
เออดึงพระเลยไม่ยากฮะ
เอาดึงพระ
ก็เจ้าเนื้อผ้าเลยนะ
เออเออเอา
150นำกันเหรอวะ
นำกันหมด
นำกันให้แหละใส่ถุง
ไม่แค่มันเพิ่มนึงใหม่ โอ้ไม่ก็ให้เตเดิม สามถุง ในห้าม
อืม บ้านเขาไม่มีแตงนะพี่น้องซื้อไปฝาก
อีกก็ปิดปิดสุกี้กี่ยาย
เออ
ในก็แม่นอะไรก็อีกคือแล้วนะ
เออ
60 70 80 90 100
เออ
เอ๊ะนะเอ๊ะนะ
ไปถือ เดี๋ยวจะถือกระติก โอ้
อะไรมีถุงพูดจะออนหัดเสียอยู่
ไปไม่เป็นไรใส่ท้ายกระบะเอา ให้เพิ่นทอนเงินก่อน
ทอนเงิน
เดี๋ยวลง
ลงเฮาก็นับก่อนเกินเฮาก็คืนแล้วเฮาบ่เอาเนาะ
เกินเขาก็เงียบแล้ว
เงียบให้ยัง
คัน
ขายของก็บ่ได้กำไรละ
พอแห้งละเพื่อสิได้ละ
ว่าไปซั่นแหละ ก็บ่เอาละ
<laughs>
เกินเขาก็คืนเจ้า
โอ้ทอน40 บาท
เดี๋ยวนะ
<laughs>
ข้าว150
คอยขายกล้วยแต่ละมือไม่ค่าให้คอยเกินเขายังบ่เอาเลย
เนาะค่าขายก็สิได้หนึ่ง
เขาจะเอาไปเฮ็ดหยัง
สองสาม
เขาบ่เอาอีหลี
ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ
มา
แปด อันนี้50 บาท
โอเค
อันนี้ถุงหนึ่งนะ
เอาถุงใหญ่ใส่เฮ้ย อืม เกี่ยวอะไรกับเกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไร
ไปเดินทางทุกท่าน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินทางไปเอาเค้กนะทุกท่าน ไปเอาเค้กแล้วก็ เอาพิซซ่านะฮะ
ตรงนี้ยาย
เข้าข้างในนะ
นะ
ข้างหลังมัน
ปุ๊บรถนะ
ปื้อเยอะปื้อเยอะ แวะมาเติมน้ำมันซะก่อนออกเดินทางนะทุกท่าน
อะไรเทมทุ่ง
ปลา500 500ครับ สแกนจ่ายเอา เอาเค้กนะพี่น้องเอ้ย มารับเค้ก ใส่ขอเบิ้งแน่โอ้
25เหรอ
นะคนบ้าเฮ็ดถือเด้อ เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวก่อนเราจ่ายเงินในนี้ก่อน
พิซซ่าก่อน เดี๋ยววิ่งไปเอาพิซซ่าอยู่ทางโน้นนะทุกท่าน นี่มาเอาเค้กสั่งเอาไว้จ่ายเงินเขาแล้ว เหลือพิซซ่า ไป มาเอาพิซซ่า มีรถหรือเปล่า ไม่มี โอ้ ทางสะดวก อันนี้เราก็ย้อนกลับมาที่เดิมนะ หลังจากไปเติมน้ำมันนะครับ เสร็จเรียบร้อยทุกท่าน พิซซ่าแล้วก็เค้กนะ นางบอกว่านางจะกินพิซซ่าแล้วก็เค้กแล้วก็เบอร์เกอร์ นางบอกงี้ แต่ว่าเบอร์เกอร์ไม่ได้นะพี่น้องเอ้ย เบอร์เกอร์ เดี๋ยวค่อยแวะซื้อตามเซเว่นเอานะ ครบเซตเลย ตอนนี้เราจอดร้านเค้กอยู่นะท่าน อยู่ตรงโน้น เดี๋ยวดูรถก่อนทุกท่าน รถเยอะ โอเค ได้ครบแล้วพี่น้องเอ้ย ไป พิซซ่งพิซซ่า เค้ก
ไปเราเจ็ดลูกเค้ก
เอาเค้กมาเรียงกันนี่
มายายเราเค้กไม่กิ๊กเค้กอ่ะ
ไว้ตรงนี้ก็ได้นี่
ไหนดิ
เอา โอเค ครบพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ แดด
แบบโปะจะเละอะไรส่วมนะ
ไป เดินทางทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ก่อน
รับตัวเฮยอ่ะ
สวัสดีครับผม